เอ้า คือบ่มีละบัดนี้ คือบ่มีละบัดนี้ ฮะ อืม อืมอืม อย่าเป็นคนต่อต้านสังคมปานนั้น <laughs> เขาใส่ก็ใส่นำ อันนี้ก็ไปฉีดยาก็บ่ได้ย้านโควิดเด้เด็กก็ได้ ย้านบ่ได้ไปนี่ จัก แต่เลาะดงพุ่นละ เอามาแม่มาแม่มาแม่ เออ
มันก็รีบเขาวัดตะเกีย
เอา เออ วัดใหม่คนเก่าคล่องแคล่วนะแม่
เป็นคายออกแค่ค่ะพร้อมที่เป็น
อืม ใช่คือฮู้จักบ่ ตาดีเว้ย เอาอืมนั่นแหละเก่งเก่งเก่ง
เอาคือบ่มีผู้มาอันนี้เนาะไปแม่เจ้า
หืม
เอาละซ้ำนั่น ผู้ฮับบาทล้นบาทอาจารย์ ผู้ฮับบาทย่างก้อนแล้ว
อืม
โยมเอาน้ำพัน
โอ้โรงทานหลายตัวนี่เนาะโรงทาน มันธรรมดาแต่บ้านน้อยๆนี่
บ่ไปเอิ้นอันเอาซุมผู้ช่วยซุมอันนั้นมา อัน ฮับบาทเพิ่นบ่เต็มเลยได้นี่
อืม
<laughs> ได้ยินเสียงว่า มาอยู่เนาะ
หาหมองเท่ไม่แสดงมาเลยนี่เนี่ย
โล่งแดงซะ
หาหมองเท่มาเต็ม แต่ว่าลูกศิษย์ถ่ายอยู่สิ
ค่ะแล้วก็ผ่านไป อ้าวผู้ ผู้ปูซาดก็บ่มีบ่ปูไว้เฮ้อ ก็จังว่าผู้ปูซาดก็บ่มีผู้เอ็ดรองรับบ่เลยแล้วผัด
มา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  มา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 
เอาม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 า
ใส่
อืม <laughs> อะไรก็
ให้พวกเขาหน่อยไปเล่นใน
สิขี่หลังคาบ่
ที่ละทางที่ต้นนก
เอาไปน้ำปูเด้ฮะ ไปนอนพุ่นเด้
โอ้ย
บ่ได้กลับมาเด้
ค่ะ
หลายนะหลายบ้านเด้อปูเอ้ย
อืม
เนาะก็อยากมาทำบุญเนาะ
เอา เจ้ามาน้ำไผ
มาลงท่านค่ะ
บ่โอ้ มีโรงท่านใช่ไหม
ดีคือกันอะไร ดีวัดลามาก็ได้
มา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 พูด
อืมเอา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  อึด นั่น
ตรงที่บอกแม่
หกสี่กะเพราไก่เคยบ่เห็นเลย เห็นแต่ป้าย
เอาเฮ็ดตกไว้ท่าเลยสรุป
อืม สควิดเกม อืม คือนั่งใส่บาตรปานหลวงพ่อบางแล้ว
พี่น้องกัน
บ่ ไม่ออกเมืองลาวก็จะนั่งใส่เลย
พี่น้องกันกับลาว
อืม
ไปสอบมารอเจ้าค่ะหลายวัน แต่มันยังไงรถเนี่ยน้ำปนกันเนาะ
แมงปูป้อง อืม ลูกหลานยายน้องใช่ล่ะคือมีแต่โต๊ะกับป้าย คือบ่เห็นกะเพราไก่ก็ได้ ฮะพอท่านมา มายามใด โอ้ยบ่มีแต่ป้ายว่าบัดนี้นะ
ผมผมมาหน้าผม
มาแท้ๆแฮง
มาคือเก้านั่นแหละเนาะ
แฮงหลายค่ะ
อืมเอาเต็มแล้วมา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 บัดนี้เอา อ่า ชึด
ตามมาแล้วตามมา
เอาหลวงปู่ออกไปแล้วบ่ <laughs> ปูสองปูย่างบ่ได้ไกล
มามา
โอ้เตือนนะ
ผมผม
คุกสีเขาต้มตอนนี้
มาใกล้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 
ถังถังถัง มันคำชนมา อืม น้ำกระเจี๊ยบก็มีตัวนี้เนาะ
น่าจะห้าสิบบุบับบุบับ
โอ้มากับไผ
มาผู้เดียวค่ะ
โอ้มาจังได๋ล่ะ โอ้โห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 
คนคนนา
อืม
เป็นคนคนนา
อืม คุณนาต้องคันเปิดดอกที่เห็นจังสิจื้อได้เด้
มาแล้ว
<laughs>
รอครับผม
อืม
ครับ
อืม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  โอ้น้ำน้ำมันแต่สาแต่
ก็ขอให้พ้นจากความเกี่ยวข้อง วิญญาณที่คล้องอยู่ในสถานที่นี้ก็ขอให้ ไปเกิดในสถานที่ดีที่งาม ด้วยอำนาจบุญกุศล ที่บำเพ็ญในวันนี้ นะ อุดหนุนส่งผล ให้วิญญาณ นะ ได้ไป สู่สถานที่ดี อันนี้เรียกว่าเป็นธรรมเนียม เป็นธรรมเนียมของชาวพุทธเป็นประเพณีของชาวพุทธ นะในเมื่อ มีผู้ที่ ละสังขารล่วงลับไป นะลูกหลานอยู่สุดท้ายภายหลัง ก็จะต้องบำเพ็ญกุศลเพื่อส่งผลไปให้ เพื่อเป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ นะการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีนี้ถือว่าเป็นนิมิตของคนดี ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายมาแสดงออกในวันนี้ ก็คือการแสดงออกซึ่งความรู้บุญคุณของผู้ที่ล่วงลับไป แล้วก็มาบำเพ็ญกุศล ไม่ใช่ว่าบิดามารดาปู่ย่าตายายนะลาจากโลกนี้ไป มีความคิดถึงก็จะต้องมานั่งร้องไห้อยู่อันนี้ไม่เกิดประโยชน์อะไร ถ้าว่าไม่เกิดประโยชน์อะไร การที่เราจะคิดถึงหรือมีความเคารพนับถือเราก็มาร่วมกันทำบุญกุศล เพื่อให้เป็นประโยชน์เกิดประโยชน์แก่ผู้ที่ล่วงลับไปและเกิดประโยชน์แก่ผู้ที่มาบำเพ็ญในวันนี้ หวังว่าทุกท่านก็คงจะเข้าใจเกี่ยวกับการทำบุญทำกุศล นะอุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ที่ล่วงลับไป วันนี้ก็ถือว่ามาทำในทางที่ถูกที่ควรแล้ว ก็ขอให้วิญญาณทั้งหลายนะที่รอรับส่วนบุญส่วนกุศล จงได้รับส่วนบุญส่วนกุศลในวันนี้แล้วก็ ขอให้พ้นจากทุกข์พ้นจากความเกี่ยวข้องนี้ ถ้าหากว่า วิญญาณ ใดที่ยังไม่รู้ก็ขอ จากเทวดา จาก ผู้ที่ รู้ผู้ที่ได้เห็น ได้นำส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไป ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์ความ ยากตลอดไปด้วยเทอญ
สอง
ผมม่นได้แล้วผม
ต่อไปก็จะรับพร กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล
ม่นเลย
ส่งผลบุญไปให้ผู้ที่ล่วงลับไป ยะถาวลิวหาปุลชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนราโสยะถามณิโชติราโส ยะถาสัพเพ
สัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีที ขายุโกภวะอภิ วาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง
อายัญจะโคดา
ขีนาดินนาสังฆมิสุปฏิหิตาดี คารตังหิตายัสสะหานาโสอุปกปติ โส ยติธัมโมจายังนิดัสสิโต เปตานาปูชาจกตาอุลารา บาลัญจะภิกขุนามานุปาดินังตุมเมหิปุญญังบาสุตังอานาปกันติ
ชยสิทธิทนัง
ลาภังสุทิภาคยังสุขังบาลังสิริอายุจวันโนจะโภกังวุฒิจยสวา สาตาวัส
<laughs>
โอ้ ภัตตาหารไหลตัวนี้เอากินกินกิน ยังยังยัง อาห้องน้ำ มาเบิ่งพี่น้องก่อนอิ่มกันอยู่บ่ล่ะ หลายอยู่บ่ โอ้ยทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ละเด้อ เจ้า เออทอดปลาแล้วกัน ก็แล้วดอก เก็บฟืนเก็บไฟมาเบิดแล้วบ่ โอ้โรงท่านอีหยัง หืม โรงท่านอีหยังแน่นี่ โอ้โหโหโหพี่น้อง